สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง
ไปไป
มากางเต็นท์กันที่
เพชรบุร
เพชรบุรี
ี
ที่ไหนเพื่อนๆน่าจะรู้นะเนี่ยเนี่ย
หาดอะไรคะ
เอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย
ใช่หาด
อะไรเพื่อนนี่
หาดจอมพ
หาดจอมพล
ล
ที่หาดเจ้าสำราญนี่เองนะ เออวันนี้เรามากางเต็นท์กันอีก
แดดร่มลมตก
อี พี หนึ่ง
ใช่ค่ะ
หลังจาก อี พี ที่แล้วไปกับทริปครอบครัว มาที่เพชรบุรีเหมือนกัน
Family Trip ใช่
อ่า
ชะอำชะอำนะชะอำ
แล้วผมก็มากันสองคนมาที่หาดจอมพลนี่ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเรือลำเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลย
ใช่เราก็กางเต็นท์แถวๆนี้แหละค่ะแถวต้นสนเนี่ยเออ
นี่เหรอ ตอนนี้เรามาถึง หาดจอมพลแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเข้าไปถามดูเช็คอินก่อน อ่านี่ผมมาคุยกับพี่เจ้าหน้าที่เขา สัตว์เลี้ยงเข้าได้นะครับที่นี่ตัวละหนึ่งร้อยบาทเฉพาะลานกลางเต็นท์นะ แต่บ้านพักไม่ได้นะ
บ้านพักไม่ได้ค่ะ
ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามานะตกปลาได้เล่นน้ำได้
ค่ะ ประกอบอาหารได้แต่ใช้แก๊สกระป๋อง แล้วก็เตาไฟฟ้ากระทะไฟฟ้าใช้ได้ค่ะ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบ
คนละหนึ่งร้อยห้าสิบนะลานต้นสนใช่ไหมพี่ โอเค อ่าเดี๋ยวไปไปดูลานดีกว่าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูลานก่อนดีกว่านะผมไม่แน่ใจว่าลานบีอยู่อยู่ตรงไหน จุดทิ้งขยะ อ๋อนี่บีบีเออนี่ ผมเจอแล้ว ตรงนี้นี่เองนะเนี่ยเป็นเสาใน บี หนึ่ง บี สิบเอ็ด ตรงนี้กางเต็นท์ได้ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็โซนสองนี่ นู่นห้องน้ำอยู่นู่นห้องน้ำอยู่นู่น จอมพลบีช ก็เป็นลาน มีคือเกือบถึงทะเลเอาง่ายๆเกือบถึงทะเลเราลงเล่นน้ำได้สบาย
ใช่
นี่เป็นจุด เป็นจุดต่อไฟของเขา โอ้ ไม่รู้จะมีเต็นท์กี่เต็นท์ในวันนี้นะ แต่มีเต็นท์ยังยังยังไม่ได้เก็บเลย ยังมีอยู่ยังมีคนนอนอยู่ ผมพาไปดูห้องน้ำก่อน ตรงนี้เป็นโซนรถบ้านนะเพื่อนๆหน้าห้องน้ำเนี่ย ทางเข้าห้องน้ำก็มีจุดล้างจานได้สองอันนะ แล้วก็มีทิ้งขยะด้วย ห้องน้ำชายสองห้อง และตรงนี้ที่มีที่กั้นในห้องน้ำหญิง สามห้อง อ่าและถัดมา ก็เป็นห้องอาบน้ำของผู้หญิงสามห้อง อืม ก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำชาย สองห้อง อ่ะผมดูห้องน้ำห้องนี้ว่า ไหลดีไหม อ่างล้างมือ ด้านหลังห้องน้ำผู้ชายไปดูกัน โถฉี่แน่นอน นั่นไงว่าแล้ว มีสองโถโถฉี่ จบการรีวิวห้องน้ำแค่นี้นะเพื่อนๆ <laughs> ไป เราไปดูที่กางเต็นท์เราดีกว่า ลมพัดตลอดเลยเนี่ย นี่นะเพื่อนๆนะผมจะกางที่ บี หนึ่ง บี หนึ่ง อ่าผมได้ที่กางเต็นท์แล้วนะ บี หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาที่จุดเช็คอินมาบอกเขาแล้วก็จ่ายตังค์ไป เช็คอินใช้บัตรประชาชนด้วยนะเพื่อนๆนะ เป็นหลักฐานกันหน่อยว่าเออโอเคแล้วเรามาพักที่นี่ ผมได้ใบเสร็จมาแล้วมีใบเสร็จเรียบร้อยสองคนก็ สามร้อยแล้วก็ค่า ไฟห้าสิบก็เป็นสามร้อยห้าสิบบาท ไม่มีสัตว์เลี้ยงไม่มีแอร์ เนี่ยก็มีร้านขายของนะเพื่อนๆนะเนี่ย ตรงนี้ให้ดูก่อน ตู้ไอติม แล้วก็ตู้ขนม แต่เขายังไม่เปิดนะ <laughs> กุญแจคายเลย อันนี้ห้องน้ำอีกจุดนะ นี่ห้องน้ำ อีกหนึ่งจุดเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ก็มีกระจกและมีอ่างล้างหน้ามี โถ อันนี้ห้องส้วม สองห้องตรงนี้ แล้วสั่งอาหารอะไรได้ได้ตรงไหนครับ
สั่งได้ตรงนี้
ตรงนี้เลยนะ ถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยเมื่อกี้ก็ผมถามมาแล้ว แล้วก็ไปส่งที่เต็นท์ได้เลย
ได้ค่ะแต่จะเป็นอาหารใส่กล่องนะคะ
บอก อืม สั่งได้ตรงนี้แล้วไปกินที่เต็นท์ เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่เต็นท์เลย บอกล็อกเอาไว้ โอเค ขอบคุณครับ ลมแรงมากเลยเพื่อนๆ ขอให้
โชคดี ไปไป
บรรยากาศตอนเย็นนะ แต่ลมแรงมากเลย นี่บรรยากาศทั่วไปนะ ทำไรเนี่ยตอนเย็น
ทอดลูกชิ้น ทอดไส้กรอกแล้วก็ต้มมาม่า
หกโมงนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าหน้าเต็นท์ มาแล้วพระอาทิตย์ ลมเยอะมากเมื่อคืน ตอนเช้ามา เออ ลมเงียบหน่อย น้ำไม่ค่อย ไปขึ้นมา เตือนนักกางเต็นท์นิดนึงนะที่หาดจอมพลตรงนี้
อืมนะ อ่าใช่
ว่าของทุกอย่างนะหรือว่าถุงขยะไปทิ้งใช้หมดเลย
อืม
เพราะว่าเมื่อคืนเราเจอมาสดๆเลยกระติกที่เราใส่เบคอนใส่ลูกชิ้นอะไรไว้ที่จะทำอาหารเช้า
อืม
ข้าไปอยู่นู่นน่ะ
ขนมปังด้วยขนมด้วย
มีขนมปังด้วยอะไรด้วย
จบเลยเช้านี้
หมาคาบหมดเลยอ่ะ ตื่นมานึกว่าหายไปไหนนะ
อืม
ที่ไหนได้หมาคาบหมดเลย ไปเดินไปเจอพี่เต็นท์ข้างๆก็บอก ว่าเจอกระติกเล็กๆอยู่นู่น ต้องเก็บเลยนะเพื่อนๆนะ มีหมาเดินอยู่สามสี่ตัวนะ
ใช่หมาเยอะอยู่นะที่เนี่ย
อืม แล้วผมได้ยิน ประมาณสักตีสามได้มั้งมาเลียน้ำแผลบๆผมใส่น้ำใน กะละมังไว้เอาไว้เอาไว้ล้างมือ หมามาเลียแผลบแผลบแผลบได้ยินเสียงอยู่
อืม จบข่าว
ต้องเก็บเลยนะเพื่อนๆนะขยะอะไรต้องทิ้งเลยนะ
โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยแล้วเนี่ย
เจ็ดโมงแล้ว นี่ผมทำไข่ลวก เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยหน่อย
ผมทำไข่ลวก มัวแต่ไปเดินหากระติกอยู่เมื่อกี้ ไข่ลวก แต่ต้มนานไปนิดนึง ไข่ลวกเกือบกลายเป็นไข่ต้มเลย <laughs> ดูดิ จะกินไข่ลวกสักหน่อย
อืม
ไปต่อเพชรบุรี สวัสดีตอนเช้านะเพื่อนๆนะ ก็สรุปคร่าวๆที่มาพัก หาดจอมพลตรงนี้นะ คืนละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อหัวต่อท่าน
ใช่
แล้วก็ค่าไฟห้าสิบบาท
เพิ่มค่าไฟห้าสิบบาท
อ่าใช่
ถ้ามีหมาแมวมาตัวละ
น้องหมาน้องแมวตัวละหนึ่งร้อย
อืมกระทะไฟฟ้าหม้อไฟฟ้าได้หมด
ใช่
สรุปรวมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับโดยรวมถือว่าก็โอเคนะ
โอเคโอเคเลย
ไม่ร้อนเลย
พัดลมไม่ใช้เลย
กลางวันอ่ะเย็นทั้งวันเลย
ใช่กลางคืนลมแรงมาก
กลางคืนปับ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 
มากถึงมากมาก ใช่
ก็อย่าลืมติดตามช่องไปไปด้วยนะเพื่อนๆนะ
ใช่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไปไป
อืม
แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าว่าเราจะไปที่ไหน
โอเค แอบกระซิบว่าผมจะไปที่เพชรนี่แหละ
อ่าใช่
เนี่ยไปต่อจากนี่แหละที่เพชรอีก
ใช่
อีกอีกลานหนึ่ง
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย